สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับ เนื่องจากว่า ผมเข้าไปดูในกลุ่มของเราเนาะแล้วก็มีคนถามมานะครับว่าในส่วนของเอ่อ อะไรนะ Shopee นะครับเก็บสินค้ายังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เท่าที่ผมลองทำแล้วนะครับ มันก็จะมีปัญหาอยู่นิดหน่อยคือว่ามันเก็บได้ทีละหน้านะครับ สำหรับผมนะ แต่ว่า ห้าสิบ สินค้าก็โอเคนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือมันต้องรูดๆหน่อย <laughs> เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับอ่ะแล้วก็ไปดูที่ Shopee นะครับอ่า เปิดเข้ามาแล้วเอาหน้าไหนดี อันนี้แล้วกันนะครับ สมมุติว่าผมจะเก็บตัวนี้เนาะหน้าหนึ่งมันก็มี มี เท่าไหร่เนี่ยประมาณห้าสิบรายการนะครับใช่ไหม สิบ ยี่สิบสามสิบสี่สิบ ห้าสิบโอเคมีห้าสิบรายการนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาลองเก็บสินค้าดูนะครับอ้าวทำไมมันอันไม่มีล่ะ อุ้ยมีไม่มีอ๋อมีภาพมาแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองเก็บสินค้าของ Shopee หน้านี้กันนะครับ อ๋อใช้ webscraper แน่นอนครับตึง กด เอฟ สิบสอง นะครับเขาก็จะขึ้นมานะครับ คอยแป๊บหนึ่งนะครับ เครื่องผมก็อาจจะช้าหน่อยนึง นะครับโอเค เดี๋ยวเราก็มาทำการสร้าง create new sitemap กันเลยนะครับ create sitemap นะครับ ตรงนี้ก็บอกว่าเป็น Shopee เนาะ S H O อุ้ย S H O P E E นะครับ วันนี้วันที่ สองห้าหกหนึ่ง หนึ่งสองศูนย์แปด อ่า อันนี้นะครับ เสร็จผมก็จะเลือกอันนี้มาเนาะ กด copy นะครับ กด paste นะครับ คือที่จริง ดึงมาแค่ คือปกติที่ผมทำผม ผมก็ดึงมาบ้าง แต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้หมดนะครับ ผมก็เลย ไม่ซีเรียสเท่าไหร่ เพราะว่าบางทีทำแค่เป็นอันๆนะครับ แต่ว่าอันนี้อยากได้แบบว่า หลายๆอันเนาะ แต่ว่าเท่าที่ลองนะครับ ก็มัน มันดึงหลายๆหน้าเลยได้ แต่ว่าเก็บสินค้าไม่หมดนะครับ แต่ว่ามีวิธีการทำให้เก็บสินค้าหมดเนาะ ก็ทำแบบนี้นะครับสมมุติว่าผม copy มาแล้วเนาะ ผมก็ create sitemap เลยนะครับ อย่างแรกเนาะ ให้เรามาสร้างตัว ที่จะบอกเขานะครับ ก็ add new นะครับ เลือกเป็น อันนี้ผมตั้งชื่อเป็น all product เนาะ ท้ายนะครับเป็น element scroll down นะครับ แล้วก็ select ไปนะครับ กดตรงนี้ตึ้งนะครับ แล้วก็กดอีกอันหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆเลื่อนลงมาดูนะครับ ผมว่าเขาจะแบ่งเนาะ จะแบ่งว่า สัก ยี่สิบสามสิบ เนี่ย แล้วเขาก็จะมีการ ตัดอีกอันหนึ่งนะครับ ก็ถ้าถ้าอันไหนเจอว่าอันไหนมันยังไม่คลิกแบบนี้นะครับ ก็ให้ทำการคลิกเนี่ย อย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เห็นไหม ตรงนี้นะครับ ก็ให้คลิกเพิ่มไปนะครับเนี่ย จนครบนะครับห้าสิบรายการนะเนี่ยเห็นไหมมันแบ่งอีกช่องหนึ่งนะครับตรงนี้ครบห้าสิบรายการแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็ done select นะครับเรียบร้อย โอเคเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็กดเป็น multiple เนาะ เสร็จแล้วก็ save selector นะครับอ่ะได้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาทำการสร้างอีกอันหนึ่งเนาะอีกอันหนึ่งนะครับก็ผมก็คลิก new ตรงนี้นะครับเป็นลิงก์เนาะ โอเคนะครับแล้วก็เลือกเป็นลิงก์นะครับ แล้วเราก็เลือกสินค้าเลือกไปที่ select นะครับแล้วก็คลิกตรงนี้เลยเนาะก็เลือกนี้ นะครับแล้วก็กดดูนะครับว่ามันมาหมดไหมเนาะ โอเคได้แล้วนะครับก็กด done select ไปเลยนะครับ เลือกเป็น multiple เนาะ เสร็จแล้วก็กด save selector ครับจากนั้นนะครับให้มาที่ตรงลิงก์นะครับคลิกไปที่ตรงลิงก์เนาะ แล้วเราก็ไปทำการเปิดสินค้าของเราขึ้นมาสักอันหนึ่งนะ อ่ะสมมุติว่าเลือกอันนี้เนาะ เสร็จแล้วก็ add new นะครับผมจะเก็บอะไรมั่งล่ะก็แล้วแต่เราเลยนะครับก็อย่างอันนี้ก็เป็น product name นะครับเป็น text เนาะ เก็บตรงนี้มากดเรียบร้อยนะครับ กด save นะครับมันก็เก็บมาอีกนะครับเก็บอะไรมาเก็บ ราคานะครับ เป็น text เนาะก็ select ไปตรงนี้นะครับ อ้าวแล้วมันมีสองอันจะเอาไหนดีละเนี่ยอืม อ่ะไม่เป็นไรกดเก็บมาก่อนแล้วกันนะครับไม่มีปัญหา กด select นะครับ แล้วก็มาที่รูปนะครับ ตรงนี้จะพิเศษหน่อยหนึ่งก็คือว่าเราจะเลือกเป็น element attribute นะครับ แล้วก็ select ไปนะครับ คลิกไปจึ้งก็ done select นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะต้องใส่เอ่อ attribute name ของเขานะครับ อย่างอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะว่ามันเราต้องใส่คำว่าอะไรนะครับ ก็ถ้าคลิกเข้าไปแบบนี้นะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของตัวนี้นะครับจะมี class ตัวนี้อยู่นะครับ image ของเขาเนี่ยมันไม่ใช่ img เนาะแต่ว่ามันจะเป็น style background image แล้วก็เอามาจาก ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับ เวลาเราจะใส่เราก็เลือกที่สไตล์ตรงนี้ของผมเลือกผมเลือกสไตล์มาใส่เนาะ ผมก็พิมพ์คำว่า style s t y l e นะครับเรียบร้อยเสร็จแล้วก็ save selector เนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แล้วเราก็ลองเก็บกันดูว่ามันมาไหมนะครับ เพื่อนๆอยากได้อันอื่นเนาะก็ได้นะ พวก detail อะไรเงี้ยเราก็เลือกเป็น เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ก็มาเหมือนกันนะเดี๋ยวผมทำ เพิ่มให้ดูนะ detail เป็น เอช ที เอ็ม แอล เนาะ แล้วเลือกตรงนี้นะครับเนี่ย ก็กดตรงนี้เลยนะครับ ก็กด done select นะครับ เรียบร้อย save selector เนาะเดี๋ยวเรามาเก็บกันดูนะครับ ว่ามันมาไหมนะครับ ก็กด escape ไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่ามันจะเจอปัญหาบางประการ เช่น เก็บสินค้ามาได้ไม่ครบบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้คลิปนี้ก็ยาวแน่ๆ แต่ว่าจะได้เห็นชัดๆนะครับว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ คือถามว่าเก็บได้ไหมก็เก็บได้ แต่ว่าต้องเอามาตัดหน่อยครับ ตัดหน่อย ตัดนิดตัดหน่อย วันนี้ฝนตก <laughs> เมื่อวานไป ไปเรียนมานะครับ เรื่องทำอีบุ๊กผมก็สนใจเพราะว่าเดี๋ยวจะให้ลูกชายทำด้วย <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงเนี่ยเขากำลังเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับ เก็บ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  อันนี้จะได้เห็นไปด้วยกันเลยนะครับ ว่ามันมีปัญหายังไง แล้วก็มีวิธีแก้ปัญหายังไงนะครับ แล้วก็ จะได้รู้ว่า อ๋อ มันเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ต้องทำยังไงนะครับ ของ Shopee เท่าที่ลองก็คือเก็บได้ทีละหน้านะครับ เวลาจะเลือกผมอาจจะต้องเลือกสินค้าที่ขายดีหน่อยนะครับ หรือเป็นสินค้าที่แบบว่า อยู่ในความสนใจเนาะ แล้วก็เอาไปเอาไปใช้งานนะครับ เอาไปเอามาเก็บเนี่ย พวกนี้นะครับ ตรงนี้นะ ถ้าเพื่อนๆเห็นนะ เนี่ยมันจะเป็น มันจะเป็นอะไรที่แบบค้นหานะครับ เราก็สามารถเข้ามาดูได้นะ เนี่ยตรงนี้นะครับ ที่ผมคลิกเข้ามาก็คือกล้องฟูเนาะ อ่ะ เรียบร้อยแล้วกด refresh ดูนะครับ อ่ะ ตรงนี้ก็มาจาก scrape มาจากไหนนะครับ แล้วก็ลิงก์ชื่ออะไรนะครับ แล้วก็ลิงก์ไปที่ไหนเนาะ ตรงนี้ก็มานะครับ เรียบร้อย แล้วก็ Product ชื่ออะไรเนาะ ราคาเท่าไหร่นะครับ มี Image มานะครับ Image มันจะเก็บมาในรูปแบบนี้นะ เพื่อนๆดูนะ Image มันจะเก็บมาในรูปแบบนี่เห็นไหมครับ background image เท่ากับ ยู อาร์ แอล นะครับ เวลาเราใช้เราก็ใช้แค่นี้อ่ะ copy ก่อน ไปเปิดให้ดูนะครับ Paste and go เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้มานะครับ ได้มาด้วยเลย <laughs> โอเคนะครับ ได้แบบนี้มาแล้วก็ ได้มากี่อันอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมกดก็กดพอ x พอมา refresh แล้วเป็นแบบนี้นะครับ ก็ export data แล้วก็ดาวน์โหลดเลยนะครับ อ่ะ มาดูกันนะครับ สินค้ามี ห้าสิบ รายการเนาะ เก็บมาได้ยี่สิบอัน หายไปไหนสามสิบ <laughs> อ่ะมีวิธีนะครับ อันนี้ก็คืออันแรกเนาะจากห้าสิบได้ยี่สิบนะครับ ได้น้อยมากแต่ว่าภาพมานะครับเนี่ย ภาพภาพมาเป็นแบบนี้ก็ไม่มีปัญหาเนาะมันมีส่วนที่ซ้ำกันก็คือตรงนี้ใช่ปะ ก็ replace ไงก็ใช้แบบนี้ก็เป็นช่องว่าง replace all เห็นไหมครับ แล้วก็ดูข้างหลังสิ ข้างหลังก็เหมือนกันนะครับแบบนี้ paste เนาะ paste all เรียบร้อย ก็เหลือแต่ภาพแล้ว เอาไปใช้งานได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันทำไมมันเก็บได้น้อยนะครับ ที่ผมบอกว่ามันติดอยู่น้อยหนึ่งอะตรงคือตรงนี้นี่แหละอ่ะตรงนี้ก็ไม่ต้องเซฟนะครับ เพื่อนๆน่าจะเปลี่ยนกันได้ เพราะว่าถ้าทำตัวอันที่ผมเคยทำมาให้ดูอันก่อนเนาะอ่ะเราก็ไปที่หน้านี้นะครับ selector นะครับ คลิกที่ root นะครับ ตรงนี้นะครับเอ่อ element scroll เนี่ยนะครับ เราเลือกที่ edit นะ เสร็จแล้วนะครับ delay นะครับ ผมใส่สัก อืม สามพัน สี่พันแล้วกัน สี่พัน ก็คือ สี่ วินาทีนะครับ ก็กด save selector ไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะครับ ว่าความเปลี่ยนแปลงมันจะเป็นยังไงนะ ก็กดไปที่ Scape นะครับ แล้วก็ Start Scape เลยนะ พอเข้ามาถึงหน้านี้นะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนเลื่อนลงมาหน่อย ให้เลื่อนเลื่อนลงมานะครับ ค่อยๆเลื่อนลงมาเนาะ แล้วก็เลื่อนเลื่อนขึ้นนะครับ ประมาณนี้ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวดูตอนเขาเก็บสินค้ากันนะครับ ระหว่างนี้ก็คอยไปก่อนนะครับ คอยแป๊บหนึ่งเนาะ จะได้เห็นว่ามัน มันเป็นยังไงนะครับ ก็เล็งๆไว้เนาะ นี่ เอส เก้า เห็นไหมครับ แสดงว่ามีคนค้นหานะ เนี่ย เดซซาร่าคืออะไรนะครับ อุปกรณ์ ดี ไอ วาย คืออะไรนะครับ ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นสำหรับผมนะ ผมคิดว่ามันน่า น่าจะเป็น ตัว keyword ที่มีการค้นหาของตัว Shopee นะครับ หรือไม่ก็เป็นสินค้าที่เขาอยากให้ขายออก <laughs> เขาก็เลยเอามาใส่ตรงนี้นะครับ เป็นได้สองแบบนะ แต่ผมว่าน่าจะเป็นแบบแรกก็คือมีการค้นหานะครับ ระหว่างนี้ก็คอยแป๊บหนึ่งนะครับ ไปลองทำกันมาดูเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ในส่วนของ เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะครับ ก็จะมี มี อันที่ผมเทสเนาะแล้วก็ไปลงโฆษณานะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าใครดูตั้งแต่ต้นๆนะครับ ก็จะมีบอกว่าสินค้าประเภทไหนเนาะหรือว่า สินค้า อะไรนะแคมเปญแบบไหนนะครับ ที่เราน่าจะเอาไปใช้นะครับ หรือว่าทำรายได้ให้ง่าย ๆนะครับ ก็ผมก็ใช้ตัวนั้นนะครับ ก็เป็นพวกกรอกข้อมูลอะไรพวกนี้นะครับ แล้วเราก็ไปโฆษณามานะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เวลาที่จะทำเนี่ยจะคำนวณก่อนนะครับ ก็ เช่นสมมุติว่าเข้ามาหนึ่งร้อยคน มีจัดการกรอกข้อมูลหนึ่งคนเนี่ยค่ากรอกเป็นเท่าไหร่อะไรเงี้ย คิดกับค่าโฆษณาแล้วคุ้มไหมอะไรเงี้ย ถ้าทำแบบนี้นะครับ ก็คือ สมมุติว่าลงไปสองร้อยเงี้ยอาจจะได้สองร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าก็ก็ยังได้กำไรขึ้นมาประมาณนั้น <laughs> แต่เดี๋ยวจะมีทำให้ดูนะครับ อันนี้มันก็เริ่มเก็บนานขึ้นแล้วเห็นไหมครับ ผมว่าเนี่ยถ้าสมมุติว่าใครใช้พวก iMacro เนี่ยน่าจะเห็นได้ชัดเจนว่าเออมันต้องเก็บตรงนี้อะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวมาดูอันนี้กันนะครับ เก็บรอบนี้ว่าจะเก็บได้กี่อันนะครับ จากห้าสิบรายการเนาะ หลังจากที่เราแบบว่าพอหน่วงระยะเวลาไว้แป๊บหนึ่งเราก็ลูดขึ้นลูดลงลูดขึ้นลูดลงนะครับ สำหรับปั่นจริงๆห้าสิบรายการนี้อาจจะน้อยนะครับ ก็ กำลังหาวิธีอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าถ้าสมมุติว่าจะเก็บเยอะๆเพื่อนๆจะได้ทำงานง่ายๆนี่จะทำยังไงนะครับ ก็มีอีกวิธีหนึ่งก็อาจจะต้องคอยฟีดของเขานะครับ แต่ฟีดเขาบางทีก็ ไม่เจอสินค้านะครับ เราก็เก็บห้าสิบสินค้าแล้วก็ค่อยๆลงเก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ได้นะ เดี๋ยวนี้กล้องวงจรปิดถูกมากเลยเนาะ คอยแป๊บนะครับ อันนี้เก็บนานน่าจะเก็บหมดนะผมว่า เพราะว่า <laughs> เพราะว่าเราลูดขึ้นลูดลงไปแล้วเนาะ มันก็ทำการโหลดสินค้าอะไรของเขาสักอย่างเนี่ยนะครับ ที่จริงถ้ามี Element Score Up <laughs> ขึ้นมาอีกอันหนึ่งก็จะน่าจะง่าย อ่ะ เรียบร้อยเสร็จแล้ว ลองลอง refresh ดูนะครับ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดเลย เพราะว่าต้องการเช็คจำนวนเนาะว่ามันได้เท่าไหร่นะครับ คอยแป๊บหนึ่งคอยแป๊บหนึ่ง เรียบร้อยครับ เห็นไหมครับ ก็ได้ห้าสิบรายการแล้ว เป็นแบบนี้นี่เองครับ อันนี้โผล่ขึ้นมาอันเดียว แต่ว่าอันอื่นก็มีข้อมูลนะครับ แต่ว่าเขาไม่แสดงเท่านั้นเอง อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ไปตัดหน้าตัดหลังออกได้หมดเลยนะครับ ได้ภาพได้ ข้อมูลทุกอย่างที่อยากได้นะครับ ก็คืออันนี้ห้าสิบรายการ แต่ว่ามันต้องรูดนิดนึงเนาะ <laughs> คลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมเอาใส่ไว้ใน ในในกลุ่มนะครับ แล้วก็เออไม่แน่ใจว่าจะจะออกเป็น YouTube ดีไหมเนาะ แล้วเดี๋ยวผมถ้ายังไงผม ใส่ไว้นะครับ เพื่อนๆก็ลองทำตามดูนะครับ อันนี้มันได้ห้าสิบอันเนาะ ถ้า ถ้าเป็นไปได้ควรเลือกสินค้าขายดี แล้วก็มี มีคนซื้อเยอะๆนะครับ ขอบคุณนะครับ ลองทำดูนะครับ ขายกันดีๆนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ